ทุกคนครับทุกคนที่สวมใส่กระโปรงไม่ว่าจะเป็นกระโปรงทรงเอหรือกระโปรงทรงพีทเนี่ยเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับผมไม่ว่าจะเป็นกระโปรงทรงพีทเนี่ยที่เวลาขับรถหรือว่าเวลาลมพัดแรงเนี่ยก็จะปล่อยให้อ่าลมพัดกระโปรงอาจจะลอยขึ้นได้แล้วก็อาจจะลอยกระโปรงได้แล้วก็กระโปรงทรงเอที่ใส่ยากเช่นนิสิตของคณะศึกษาศาสตร์ที่ใส่ยากทำให้เวลาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเกิดความสะดุดซึ่งปัญหาเหล่านี้เราก็มองเห็นแล้วว่ามันเป็นปัญหาใหญ่แล้วต้องหาทางแก้ไข เราจึงได้คิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมานั่นคือกระโปรง TSU GOOD โดยจากปัญหาทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้ออกแบบนวัตกรรมของเรานั่นคือกระโปรง TSU GOOD นะครับผมโดยกระโปรง TSU GOOD เนี่ยกระโปรงของเราเนี่ยมีฟังก์ชันที่ตอบสนองและตอบโจทย์และแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับผมไม่เป็นการเพิ่มหรือลดความยาวกระโปรงหรือเพิ่มและลดกลีบของกระโปรงอย่างเช่นฟังก์ชันนี้ครับเพิ่มและลดกลีบกระโปรงและลดความยาวของกระโปรงนะครับผมโดยฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่ทำให้กระโปรงเนี่ยสามารถอ่าอ่ายืดยาวหรือว่าสามารถเพิ่มจำนวนกลีบได้ทำให้กระโปรงเนี่ยสามารถกลายได้ทั้งกระโปรงทรงพีทหรือกระโปรงทรงเอนะครับผมและต่อมาครับคือฟังก์ชันที่สองคือฟังก์ชันอ่าการต้านลมครับผมโดยเนี่ยปกติประจำวันเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะมีกลีบกระโปรงอ่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าหลังจากที่เราใช้เวลาในชีวิตประจำวันแต่ละวันทำให้กลีบกระโปรงเนี่ยมันหายไปโดยฟังก์ชันเนี่ยตอบสนองโดยได้ตอบโจทย์ตรงที่ว่าเราเนี่ยจะทำให้กลีบกระโปรงเนี่ยอยู่คงทนตลอดทั้งวันโดยกลีบกระโปรงตัวนี้จะได้รับพลังงานจากอ่าแสงอาทิตย์ครับผมโดยเราจะใช้ตัวแสงโซลาร์เซลล์มาเป็นพลังงานในการทำให้กลีบกระโปรงเนี่ยอยู่คงทนแล้วก็ปิดอ่าตัวต้านลมในกระโปรงนะครับผม และต่อไปครับคืออาอุปกรณ์เสริมสุดท้ายของกระโปรง TSU GOOD นะครับผมนั่นก็คืออุปกรณ์กางเกงซับในนะครับผมโดยกางเกงซับในเนี่ยออกแบบมาเพื่อทำให้ผู้หญิงเนี่ยเกิดความรู้สึกมั่นใจและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในการใส่กระโปรงนะครับผมโดยการใส่กางเกงซับในเนี่ยจะทำให้กระโปรงเนี่ยอยู่ทรงแล้วก็เป็น option เสริมนะครับโดยเราสามารถถอดออกได้หรือว่าจะไม่ถอดออกก็ได้นะครับผมเป็น option เสริมโดยทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันรวมๆของกระโปรง TSU GOOD ครับ
เดี๋ยวพวกเราไปดูผลการสัมภาษณ์กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ เวลาใส่กระโปรงนิสิตในชีวิตประจำวันเนี่ยประสบปัญหาอะไรบ้างคะ
ค่ะส่วนตัวนะคะคิดว่าแบบว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ค่ะมันไม่ค่อยสามารถทำเองหรือว่าแบบสะดวกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะเรานะคะมีนวัตกรรมตัวหนึ่งค่ะ เป็นกระโปรงที่สามารถปรับเปลี่ยนความยาวความสั้นแล้วก็เป็นทรง A ทรงพลีทค่ะ คิดว่าตอบโจทย์หรือว่าแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ไหมคะ
คิดว่าได้ค่ะเพราะว่าแบบว่ามันก็แบบสะดวกเวลาเราจะขับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะการใช้ชีวิตในประจำวัน
สอบถามว่าตอนใส่กระโปรงนิสิตอะค่ะเคยมีปัญหาอะไรบ้าง
อ๋อเคยเดินเดินอยู่แล้วแบบกระโปรงเปิดว่าลมพัดแรงค่ะ
นี่ค่ะเป็นแบบนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนแล้วแบบกระโปรงมันจะถูกขึ้นแล้วมันโป๊ค่ะ
ตอนใส่กระโปรงนิสิตอะค่ะพบเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
เออก็มีเวลานั่งรถค่ะกระโปรงชอบเปิดขึ้นมา
เคยเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
อ่านะคะสำหรับเพลงนะคะปัญหาแรกที่พบเจอก็คือลืมใส่กางเกงซับในค่ะซึ่งเวลาเราเร่งรีบนะคะเพลงเชื่อนะคะทุกคนอาจจะลืมกางเกงซับในแน่นอนค่ะอันดับที่สองนะคะที่เป็นปัญหามากๆสำหรับเพลงเลยก็คือเวลาฝนตกอะค่ะกางเกงหรือกระโปรงของเราที่อยู่ด้านในค่ะมันก็จะเปียกหมดเลย
ค่ะสำหรับไม้นะคะปัญหาแรกที่เจอเลยนะคะช่วงนี้ลมแรงค่ะทำให้เวลาออกจากหอทีนึงเนี่ยกระโปรงก็มักจะเปิดได้ง่ายค่ะแล้วก็บางทีถ้าเราลืมใส่กางเกงซับในก็จะ เปิดได้ง่ายค่ะ แล้วก็เวลาฝนตกเนี่ยค่ะกระโปรงก็จะเปียกแล้วก็ทำให้เสีย นวัตกรรมนี้ช่วยแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้างคะ
สำหรับเพลงนะคะแน่นอนค่ะแก้ปัญหาได้ตรงประเด็นสำหรับเพลงนะคะ ก็คือการลืมใส่กางเกงซับในแล้วนวัตกรรมของกระโปรงนี้นะคะมีกางเกงซับในคือรู้สึกว่าจึ้งจึ้งมากเลยจริงๆค่ะ อันดับที่สองนะคะก็คือเวลาฝนตกก็ทำให้กระโปรงเปียกใช่ไหมคะแต่นี่คือเป็นกระโปรงที่กันน้ำได้ค่ะก็รู้สึกจึ้งเหมือนเดิม
นวัตกรรมของเราเนี่ยถ้ามีจริงแล้วจะตอบโจทย์ของคนใช้ได้ได้ไหมคะ
อ่ะสำหรับเพลงนะคะ แน่นอนค่ะตอบโจทย์ที่สุดค่ะขอบคุณมากนะคะที่คิดนวัตกรรมนี้ขึ้นมาคือมันทำให้เราทุกคนสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้หญิงนั่นเองค่ะ
เคยใส่กระโปรงนิสิตแล้วพบเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
คือกระโปรงมันไม่มีกระเป๋าอะค่ะ แล้วก็เวลาพกพาโทรศัพท์ใช่ไหมคะก็ใส่ยากค่ะ แล้วก็เวลาเดินใช่ไหมคะเออลมพัดๆมันจะชอบแบบกระโปรงเปิดอะค่ะมันบานค่ะ แล้วก็จีบมันจะแตกเวลาเดินไม่สวยเลยอะค่ะ
อยากจะมาสอบถามว่าเคยพบมาเจอปัญหาแบบว่าเสื้อหรือว่ากางเกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในมหาลัย
ก็เคยครับคือเหมือนอีบายเอ่อจะมาคณะเนี่ยเสื้อก็ยับอะไรแบบเนี้ย
ใช่แล้วก็เวลาฝนตกอะแบบมันมันเหม็นอับชื้นนะมันก็ไม่ค่อยมั่นใจ
ใช่ค่ะเพื่อแบบว่าอ่ากันน้ำเวลาฝนตกก็จะไม่เปียกแล้วก็หอมตลอดเวลาด้วยแล้วก็แบบว่าจะมีปุ่มแบบว่าปุ่มเปลี่ยนให้เสื้อหายยับกางเกงหายยับกางเกงก็จีบอะไรแบบเนี้ยคิดว่าถ้ามีนวัตกรรมเนี้ยมันจะตอบโจทย์ไหมคะ
ตอบโจทย์แน่นอน
ตอบโจทย์ใช่ไหม
คือแบบนี้สิทธิ์แบบเราเราเวลาเรียนมันมีอะไรยุ่งยากใช่น่าจะ
คือถ้ามีนวัตกรรมนี้คือจะช่วยแก้ปัญหาด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนใช่
นวัตกรรมของพวกเราสามารถต่อยอดได้ ไม่ว่าจะเป็นกับเสื้อสูทเสื้อช็อปและกางเกงนั่นเองค่ะ โดยที่เรานั้นใช้กลไกที่คล้ายกับกระโปรงนั่นเองค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ